สวัสดีครับ นี่คือช่องเล่าหนังสตูดิโอ ช่องสำหรับคนที่รักการดูหนังแต่ไม่ค่อยมีเวลาดูนะครับ เราจะมาสปอยหนังและเล่าหนังกันอย่างเมามันนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ต้องการจะดูหนังจริงๆนะครับ ไม่อยากฟังการสปอย ก็ข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้ครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว let's go! สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าหนังเก่าให้ฟังเรื่องหนึ่งนะครับ หนังมันมีชื่อเรื่องว่า Killing Me Softly ออกฉายในปี 2002 มันเป็นเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่ไปเจอกับหนุ่มนักปีนเขาชื่อดัง เมื่อทั้งสองคนบังเอิญได้สัมผัสมือกัน มันทำให้ไฟราคะที่อยู่ในตัวของทั้งคู่ได้ลุกโชนขึ้นมาอีกครั้ง จนฝ่ายหญิงนั้นยอมพลีกายให้กับเขา ทั้งๆที่เธอนั้นมีสามีอยู่แล้ว และเรื่องราวของพวกเขาจะจบลงยังไง ผมจะเล่าให้ฟังนะครับแต่ก่อนจะไปฟัง ผมขอกำลังใจด้วยนะครับ คนละ1ไลค์ หนังเปิดเรื่องมาที่กลุ่มของนักปีนเขาที่กำลังตกจากหน้าผา มันเป็นอุบัติเหตุ และทำให้ทุกคนเสียชีวิตทั้งหมด เหลือเพียงชายคนเดียวที่รอดมาได้ แล้วหนังก็ได้ตัดมาที่ครอบครัวของหญิงสาวคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่าอลิส อลิสเธอเป็นนักธุรกิจที่กำลังมาแรง เธอได้แต่งงานแล้ว และสามีของเธอมีชื่อว่าเจค ทั้งคู่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข จนกระทั่งวันนี้วันที่อลิสกำลังเดินทางไปทำงาน ขณะที่เธอกำลังจะข้ามถนนนั้น เธอได้ไปกดสัญญาณไฟ แล้วในตอนนั้นเองก็ได้มีมือของชายหนุ่มคนหนึ่งเอื้อมมากดสัญญาณไฟพร้อมกับเธอ มือของทั้งคู่สัมผัสกันเข้าโดยบังเอิญ จนทำให้อลิสต้องหันไปมองเจ้าของมือนั้น และเธอก็ได้เจอกับชายหนุ่มนักปีนเขาชื่อดัง เขามีชื่อว่าอดัม อดัมเป็นนักปีนเขาเพียงหนึ่งเดียว ที่รอดตายจากอุบัติเหตุจากการตกหน้าผาของกลุ่มนักปีนเขาตอนต้นเรื่องนั่นเอง เมื่อพวกเขาได้สบตากันมันทำให้ไฟราคะที่อยู่ในตัวของหนุ่มสาวมันลุกโชนขึ้น อลิสยิ้มไม่ยอมหยุด อดัมก็จ้องตาเธอไม่กระพริบ ขณะข้ามถนน ทั้งคู่ก็ยังแอบมองกันอย่างไม่ยอมละสายตาจากกัน จนกระทั่งไปถึงที่ทำงาน อลิสก็ยังแอบมองอดัมผ่านทางหน้าต่าง จนเห็นว่าเขาเข้าไปในร้านหนังสือฝั่งตรงข้ามกับออฟฟิศของเธอ และขณะที่นั่งประชุมงาน อลิสเธอก็ไม่มีสมาธิเอาซะเลย ภาพของอดัมมันเข้ามารบกวนจิตใจของเธออยู่ตลอดเวลามือที่สัมผัสกันโดยบังเอิญ มันกระตุ้นความเป็นสาวของเธอให้กลับมาอีกครั้ง เธอคิดว่านี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับเธอกันแน่ และเธอก็ไม่อาจต้านทานความรู้สึกแบบนี้เอาไว้ได้อีกแล้ว เธอเลยตัดสินใจออกจากห้องประชุม แล้วตรงไปยังร้านหนังสือฝั่งตรงข้ามทันที เธอแอบมองอดัมอยู่ข้างนอกร้าน เธอไม่กล้าเข้าไปหาเขา แล้วอดัมก็หันมาเห็นเธอจนได้ อดัมก็เลยเดินมาบอกกับเธอว่าให้ขึ้นรถแท็กซี่ไปกับเขา อลิสเธอก็ทำตามที่อดัมบอกใจของเธอนั้นล่องลอยไปไหนตอนไหนแล้ว เหมือนตอนนี้เธอต้องมนต์ของอดัมเข้าให้แล้ว และเมื่อมาถึงที่บ้านของอดัม ทั้งสองคนก็บรรเลงเพลงรักใส่กันอย่างดูดดื่ม อลิสนั้นเธอลืมทุกอย่างบนโลกใบนี้ไปเลย เธอลืมว่าเธอนั้นมีสามีแล้ว เธอปล่อยตัวปล่อยใจให้ล่องลอยไปกับท่วงทำนองเพลงรักที่อดัมบรรเลงใส่เธออย่างไม่หยุดยั้ง และก่อนจะจากกันไปในวันนี้ อดัมก็ได้บอกว่าเขาอยากให้เธอมาหาเขาอีก จะมาเมื่อไหร่ก็ได้ เขาจะเฝ้ารอวันที่เธอจะกลับมาหาเขาอีกครั้ง วันรุ่งขึ้น ขณะที่อลิสเดินผ่านร้านหนังสือ เธอก็เห็นหนังสือเล่มใหม่ของอดัมกำลังวางขายอยู่ในร้าน เธอก็เลยไปซื้อมาเล่มหนึ่ง จากนั้นเธอก็ได้ไปหาอดัมที่บ้านของเขา และเมื่อเจอกันทั้งสองคนก็ไม่รอช้า ที่จะบรรเลงเพลงรักใส่กันอีกครั้ง หลังจากเสร็จสมอารมณ์หมายแล้ว อลิสก็บอกกับอดัมว่าเธอนั้นมีสามีแล้ว เธอรู้สึกไม่สบายใจเลย ที่ต้องมาแอบทำเรื่องแบบนี้ อดัมก็บอกว่าเขาเข้าใจอลิสนะ และเขาจะรออยู่ตรงนี้ รอให้อลิสเคลียร์ตัวเองให้เสร็จเรียบร้อย คืนนั้นอลิสก็เลยมาขอหย่ากับเจคสามีของเธอ โดยเธอให้เหตุผลว่าตอนนี้เธอได้คบกับผู้ชายอีกคนนึงมาสักระยะแล้ว และไม่อยากจะทำผิดต่อเจค ไม่อยากให้เจครู้เรื่องนี้จากคนอื่น เธอก็เลยตัดสินใจมาบอกเขาตรงๆ ซึ่งเจคเองก็งงนะครับ ว่ามันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไง และอลิสก็ได้ตัดสินใจออกจากบ้านเลยในคืนนี้ เธอรีบมาที่บ้านของอดัม แต่ว่ากลับเจอผู้หญิงสาวคนหนึ่งมาเปิดประตู อลิสก็รู้สึกงงนะครับ ว่าผู้หญิงคนนี้คือใครกัน และมาอยู่ที่บ้านของอดัมได้ยังไง ผู้หญิงคนนี้ก็เลยแนะนำตัวว่าเธอน่ะชื่อเดบบ้า เธอเป็นพี่สาวของอดัม และที่นี่ก็คือบ้านของเธอ เธอจะให้อดัมมาเฝ้าบ้านให้ ตอนที่เธอไม่อยู่บ้าน แล้วทั้งสองสาวก็ได้พูดคุยกันอย่างถูกคอ พวกเธอพูดคุยกันเรื่องทั่วๆไป เรื่องการปีนเขา สักพักเดบบ้าก็ได้ให้ที่อยู่ของอดัมกับอลิสไป อลิสก็ได้ไปตามที่อยู่นั้น แต่ว่าตอนนี้อดัมคงจะไม่อยู่บ้าน เธอก็เลยนั่งรอเขาที่หน้าบ้าน พอผ่านไปสักพัก อดัมก็กลับมา พวกเขาเข้ามากอดกัน และอลิสก็ได้บอกกับเขาว่า เธอได้หย่ากับเจคสามีของเธอแล้ว ตอนนี้เธอเป็นอิสระแล้ว เธอจะมาอยู่ที่นี่กับอดัม พวกเราจะได้สร้างครอบครัวกัน แล้วอดัมก็ได้อุ้มอลิสเข้าไปในบ้าน เช้าวันต่อมา พออลิสตื่นขึ้น เธอก็เจอกับนักข่าวสาวกำลังจะมาสัมภาษณ์อดัม ถึงเหตุการณ์ที่เขารอดชีวิตมาได้จากการตกเขา เธอก็เลยกลับขึ้นไปที่ห้องนอนต่อ เธอเดินสำรวจห้องจนไปเจอกับตู้เสื้อผ้าที่มันล็อกอยู่ เธออยากรู้ว่าข้างในนั้นมีอะไร เธอก็เลยไปหากุญแจ แต่ว่าเธอยังหาไม่เจอนะครับ พอผ่านไปสักพัก เธอก็แต่งตัวจะไปทำงาน อดัมก็เข้ามาบอกว่า เย็นนี้เขาจะพาเธอไปซ้อมปีนเขาด้วย และเมื่อถึงตอนเย็น อลิสก็ได้ไปซ้อมปีนเขากับอดัม ที่นั่นเธอก็ได้เจอกับเดบบ้า พี่สาวของอดัมด้วย ระหว่างที่ซ้อมปีนเขาอยู่นั้น เดบบ้าเธอมีท่าทีแปลกๆ เธอพยายามจะเข้าหาอลิสอยู่หลายครั้ง จนอดัมต้องเข้ามาขัดเอาไว้ และเธอก็แอบมองอลิสอยู่บ่อยๆ วันต่อมาอลิสเธอก็ได้นัดเจอเพื่อนของเธอคนหนึ่ง เพื่อนสาวของเธอคนนี้ทำงานที่เดียวกับเจคสามีของเธอ เธอก็ถามถึงเจคว่าเป็นยังไงบ้าง เพื่อนสาวเธอก็บอกว่าเธอกล้าทิ้งคนดีๆอย่างเจคแล้วไปอยู่กับคนที่เธอเพิ่งรู้จักไม่กี่วันได้ยังไง ถึงเขาจะหล่อกว่า จะหนุ่มกว่า แล้วก็เซ็กจัดกว่าก็เถอะ สักพักพวกสาวๆก็ได้ออกมาจากร้าน ตอนนั้นเองมันก็ได้มีชายหนุ่มคนหนึ่งวิ่งมาทางด้านหลังแล้วก็ชากกระเป๋าถือของอลิสไป อดัมก็เดินมาพอดีนะครับ เพราะเขาจะมาหาอลิสเหมือนกัน เขาเห็นเหตุการณ์ เขาก็เลยวิ่งตามชายคนนั้นไป เขาวิ่งไปจนทัน แล้วก็ได้อัดชายคนที่ขโมยกระเป๋าคนนั้น จนสลบลงไปกองกับพื้น ตอนนี้เราจะเห็นนะครับว่าอดัมนั้นชอบใช้ความรุนแรง แล้วพออลิสวิ่งมาถึง ทั้งสองคนก็วิ่งเข้ามากอดกัน อดัมเขาก็บอกว่าเขาจะไม่ยอมให้ใครหน้าไหน มาทำร้ายอลิสเด็ดขาด เขาจะปกป้องเธอเอง เขาก็เลยขอแต่งงานกับอลิส เธอก็ได้ตอบตกลงไป แล้ววันรุ่งขึ้น ขณะที่ทั้งสองคนจะไปทำพิธีแต่งงานกันนั้น ที่หน้าบ้านอลิสก็ได้เจอจดหมายฉบับหนึ่ง มันเขียนว่าอลิส เธอรู้จักเขาดีแล้วเหรอ ถึงจะไปแต่งงานกับเขาอะอลิสก็เลยส่งจดหมายให้อดัมดูนะครับ แต่ว่าอดัมก็ไม่ได้สนใจมัน จากนั้นพวกเขาก็ได้ขับรถออกไปเพื่อไปแต่งงานกัน หลังจากแต่งงานกันเสร็จแล้ว อดัมก็ได้พาอลิสไปที่ยอดเขาแห่งหนึ่ง มันเป็นสถานที่โปรดของเขาเลย เขามาที่นี่ตั้งแต่เป็นเด็กๆแล้ว และมันก็เป็นสถานที่ที่สร้างแรงบันดาลใจให้เขาอยากเป็นนักปีนเขาที่มีชื่อเสียง และเขาก็ทำมันได้สำเร็จ จากนั้นพวกเขาก็ได้มาเปลี่ยนชุด เพื่อจะไปปีนเขาด้วยกัน ขณะที่อลิสกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้า อดัมก็ได้เอากล้องมาถ่ายรูปเธอเอาไว้ เขาอยากเก็บทุกอิริยาบถของเธอ ทุกการเคลื่อนไหวของเธอมันช่างน่าจดจำ อลิสก็เขินอายนะครับ แต่เธอก็ดูมีความสุข พอเปลี่ยนชุดกันเรียบร้อยแล้ว อดัมก็ได้หยิบปืนยิงพลุ แล้วยิงขึ้นฟ้าไปหนึ่งนัด เพื่อเป็นการเริ่มต้นการปีนเขาของพวกเขาในวันนี้ แล้วก็ได้เอาปืนไปเก็บไว้แถวๆนั้น พวกเขาทั้งสองคนเดินเข้าไปในป่า เที่ยวชมธรรมชาติด้วยกัน แม้ว่าอลิสนั้น เธอจะไม่ค่อยชอบกิจกรรมแบบนี้สักเท่าไหร่ แล้วคืนนั้นพวกเขาทั้งคู่ก็ได้ไปพักที่บ้านกลางป่าของอดัมด้วยกัน ทั้งคู่มีความสุขมาก ที่ได้ฉลองการแต่งงานที่บ้านกลางป่า ท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้ แล้วค่ำคืนนั้นก็ผ่านไปอย่างมีความสุข แล้วเวลาก็ผ่านไป พวกเขาทั้งสองคนใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุข จนมีอยู่วันหนึ่งก็ได้มีจดหมายส่งมาถึงอลิสฉบับหนึ่ง มันน่าจะส่งมาจากคนส่งคนเดียวกัน กับจดหมายที่เธอได้รับเมื่อครั้งก่อน ในจดหมายก็บอกว่าอลิสเธอทำผิดพลาดมากที่ได้ไปแต่งงานกับอดัม อลิสนั้นคิดว่าจดหมายพวกนี้น่าจะมาจากเจคสามีเก่าของเธอ เธอก็เลยโทรไปหาเจคแต่ว่าปลายสายกลับเป็นเพื่อนสาวของอลิส เพื่อนของเธอก็บอกว่าตอนนี้เธอกับเจคกำลังคบกันอยู่ พวกเรากำลังไปได้สวย อลิสก็ไม่ได้ว่าอะไรเพื่อนของเธอ ที่ได้ไปคบกับอดีตสามีของเธอ แต่เธอก็ยังไม่เข้าใจว่าถ้าจดหมายพวกนี้ไม่ใช่ฝีมือของเจคแล้ว มันจะเป็นฝีมือของใครกัน แล้วมันก็มีอยู่คืนหนึ่งนะครับ ที่งานเลี้ยงระดมทุนสำหรับพวกนักปีนเขา อดัมในฐานะนักปีนเขาที่มีชื่อเสียง เขาก็ได้พาภรรยาไปเปิดตัวในงานเลี้ยงครั้งนี้ด้วย เดบราพี่สาวของอดัมก็มางานนี้เหมือนกัน แล้วในขณะที่อลิสเข้าห้องน้ำอยู่นั้น เดบบ้าก็ได้ตามเธอเข้าไปในห้องน้ำด้วย เธอบอกให้อลิสหลับตา แล้วเธอก็ได้สวมสร้อยเส้นหนึ่งให้กับอลิส เธอบอกว่านี่เป็นของขวัญวันแต่งงานสำหรับเธอกับอดัมจากพี่สาว แล้ววันต่อมาขณะที่อลิสกำลังนั่งประชุมงานอยู่ นักข่าวสาวที่เคยไปสัมภาษณ์อดัมก็ได้โทรมาหาเธอแล้วก็บอกว่าหลังจากที่ออกอากาศการสัมภาษณ์อดัมไปแล้ว ได้มีผู้หญิงคนหนึ่งส่งข้อความมาหาเธอว่าอดัมไม่ได้เป็นอย่างที่พวกเราคิด เธอเคยถูกอดัมข่มขืน เธอมีชื่อว่ามิเชล แล้วก็ได้ให้เบอร์ติดต่อกลับไว้ด้วย แล้วนักข่าวสาวก็ได้แฟกซ์เอกสารมาให้อลิสดู อลิสก็เลยปลอมตัวเป็นนักข่าวสาวนะครับ แล้วก็ได้ไปหามิเชล เพื่อที่จะได้คุยเรื่องของมิเชลกับอดัมมิเชลก็ได้เล่าให้ฟังว่าเธอโดนอดัมข่มขืน แต่ว่าอลิสนั้นไม่อยากจะเชื่อว่ามันจะเป็นเรื่องจริง และสุดท้ายเธอก็ไม่เชื่อเรื่องที่มิเชลเล่ามา เพราะว่ามิเชลนั้นได้บอกกับเธอว่าเราอาจจะหาเงินจากอดัมได้นะ ถ้าเราทำให้เรื่องนี้มันเป็นที่น่าสนใจ คุณลองไปเขียนข่าวดู แล้วพวกเราก็ไปขู่เอาเงินจากอดัมด้วยกัน หลังจากนั้นอลิสก็ไปหานักข่าวสาว แล้วเล่าเรื่องที่เธอปลอมตัวไปคุยกับมิเชล แต่เธอไม่รู้เลยว่าตอนนี้อดัมนั้นได้สะกดรอยตามแอบดูว่าเธอไปไหน ไปเจอกับใครมาบ้าง แล้วพออลิสกลับมาบ้านด้วยความสงสัยนะครับ เธอก็เลยไปหากุญแจ เพื่อจะเปิดตู้เสื้อผ้าที่มันล็อกอยู่ แล้วเมื่อเปิดมันออกมา เธอก็เจอกับจดหมายของผู้หญิงที่ชื่ออเดล ซึ่งอเดล เธอก็คือแฟนเก่าของอดัมนั่นเอง มันมีจดหมายฉบับหนึ่งเขียนว่าอเดลเธอจะเลิกกับอดัมแล้วกลับไปอยู่กับแฟนเก่าของเธอ แล้วในตอนนั้นเองอลิสก็ได้ยินเสียงอดัมกลับมาบ้านพอดี เธอก็เลยรีบเก็บจดหมายเหล่านั้นแล้วก็วิ่งไปหาเขาเช้าวันต่อมาขณะทานอาหารเช้าด้วยกัน อดัมก็ได้แกล้งถามอลิสว่าเมื่อวานเธอทำงานเป็นไงบ้าง อลิสก็บอกว่าเธอมีประชุมที่ออฟฟิศทั้งวัน นั่นก็เลยทำให้อดัมรู้นะครับว่าตอนนี้อลิสเริ่มโกหกเขาแล้ว เพราะว่าเมื่อวานเขาได้สะกดรอยตามเธอไปทั้งวัน เธอไปหามิเชล แล้วก็ไปหานักข่าวสาว เธอไม่ได้อยู่ออฟฟิศเลย แล้วอดัมก็ได้หยิบสร้อยขึ้นมา แล้วก็ถามว่าเธอได้สร้อยนี้มายังไง อลิสก็บอกว่าเดบราให้เป็นของขวัญวันแต่งงานของเรา อลิสก็เลยถามอดัมเหมือนกันนะครับว่าเรื่องมิเชลมันเป็นยังไง อดัมก็บอกว่าเขาไม่ได้ข่มขืนเธอ เธอแค่อยากได้เงินจากเขาเท่านั้น เธอเลยกุเรื่องข่มขืนขึ้นมา แล้วหลังจากนั้นอดัมก็ออกจากบ้านไปกับเพื่อนเขานะครับ อลิสก็ไปเปิดตู้เสื้อผ้าเพื่อหาข้อมูลของอเดลต่อ แต่ว่าตอนนี้เธอหากุญแจไม่เจอแล้ว เหมือนว่าอดัมจะรู้ตัวแล้วนะครับ เขาก็เลยเก็บกุญแจไปด้วย ตอนนั้นเองก็ได้มีคนมากดกริ่งที่หน้าบ้าน พออลิสไปเปิดประตูก็ไม่เจอใคร แต่กลับเจอจดหมายทิ้งเอาไว้ฉบับหนึ่ง ในจดหมายก็เขียนไว้ว่าอลิสเธอจะปล่อยให้เขาลอยนวลไปนานแค่ไหน อลิสนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มสงสัยในตัวของอดัมแล้ว เธอก็เลยโทรหาข้อมูลของอเดล แฟนเก่าของอดัม จนได้ที่อยู่ของอเดลมา เธอก็เลยไปตามที่อยู่นั้น แล้วก็ได้ไปเจอกับแม่ของอเดล แม่ก็ได้เล่าให้ฟังว่าอเดลนั้นเป็นแฟนกับอดัม แต่ว่าเธอหายตัวไปนานกว่า 8 เดือนแล้ว และแม่ก็ยังเอาอัลบั้มรูปของอเดลมาให้อลิสดู และอลิสก็ได้เจอรูปของอเดลตอนที่เปลือยกายกำลังจะเปลี่ยนเสื้อผ้าจากชุดแต่งงาน เหมือนกับที่เธอถูกอดัมถ่ายไว้เหมือนกัน และมันก็ถ่ายที่สถานที่เดียวกันซะด้วย แม่ยังบอกอีกว่าอเดลเธอชอบการปีนเขามาก จนสามีเธอได้ยินคำขาดว่าจะปีนเขากับพวกเพื่อนๆ หรือจะเลือกครอบครัว แล้วอเดลก็ได้หายตัวไปในการปีนเขาครั้งสุดท้ายกับพวกเพื่อนๆของอดัมนั่นเอง ตอนนี้นะครับอลิสก็เริ่มเข้าใจเรื่องทั้งหมดแล้ว เข้าใจเรื่องราวในจดหมายของอเดลที่เธอเจอในตู้เสื้อผ้าว่าอเดลเธอต้องการจะเลิกกับอดัมแล้วกลับมาหาสามีของเธอ และก่อนจะกลับมาอลิสก็ได้หยิบรูปถ่ายของอเดลติดมือกลับมาด้วย และเมื่อมาถึงบ้านอลิสก็ไม่เจอใครอยู่ในบ้านเลย และตอนที่เธอกำลังเปิดไฟในครัว เธอก็ต้องตกใจสุดขีด เมื่อหันมาเจอกับอดัมเขาได้นั่งแอบมองเธออยู่ในความมืด โดยไม่ให้เธอรู้ตัวอดัมก็ได้เข้ามาจูบเธอ แล้วก็พาเธอไปนอนบนโต๊ะ ก่อนที่จะมัดมือมัดเท้าของเธอ อลิสรู้สึกกลัวกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น หรือว่าเธอจะเป็นเหยื่อรายต่อไปของอดัม เหมือนกับที่อเดลได้เคยเจอมาก่อน อดัมก็บอกให้อลิสนะครับมองหน้าเขา แต่อลิสเธอก็หลับตา เธอไม่ยอมมองหน้าของอดัมเลย ตอนนี้ความรู้สึกของเธอกับอดัมนั้น มันไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ตั้งแต่เธอรู้เรื่องราวของอเดล อดัมก็พยายามเค้นเอาความจริงกับอลิสนะครับว่าทำไมเธอถึงทำตัวลับๆล่อๆ แถมยังโกหกเขาด้วยเรื่องที่บอกว่าประชุมทั้งวันเมื่อวันก่อน หรือว่าตอนนี้เธอแอบคบผู้ชายคนอื่นอยู่ อลิสก็บอกว่าไม่ใช่ แล้วก็ได้ถามถึงเรื่องจดหมายของอเดลที่อยู่ในตู้เสื้อผ้า จากนั้นก็ถามถึงการหายตัวไปของอเดล จนอดัมนั้นโมโห เขาได้ปัดข้าวของในบ้านเละเทะไปหมด อลิสเห็นท่าไม่ดี เธอก็เลยบอกว่าเธออยากจะเข้าห้องน้ำนะครับ อดัมก็เลยแก้มัดให้เธอ แล้วเธอก็ได้หาจังหวะปีนออกมาทางหน้าต่างห้องน้ำแล้วก็ได้หนีออกจากบ้านไปพออดัมรู้ว่าอลิสได้หนีออกจากบ้านไปแล้ว เขาก็ได้วิ่งตามเธอไป เขาตามหาเธอไปจนทั่วเมือง แต่ก็ไม่เจอแม้แต่เงาของอลิสเลย ทางด้านอลิส เธอก็ได้เข้าไปหาเจ้าหน้าที่ตำรวจ และก็ได้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเธอ และเรื่องที่เธอกำลังสงสัยว่าอดัมน่าจะเป็นคนที่ฆ่าอเดล แฟนเก่าของเขา ที่กำลังจะขอเลิกกับเขาแล้วกลับไปอยู่กับสามีของเธอ ทางตำรวจก็บอกว่าถ้าจะให้จับอดัมนั้น มันต้องมีหลักฐานมากกว่านี้ แค่คำพูดเฉยๆน่ะทำอะไรเขาไม่ได้หรอก ตำรวจก็ได้แนะนำให้อลิสกลับไปหาหลักฐานที่บ้านของอดัมมา แล้วทางตำรวจจะรื้อฟื้นคดีของอเดลกลับขึ้นมาทำอีกครั้ง แล้วในตอนนั้นเอง อดัมก็ได้เข้ามาแจ้งความให้ตำรวจตามหาอลิสภรรยาของเขาเหมือนกัน อลิสก็เห็นนะครับ ตอนที่อดัมกำลังให้ปากคำกับตำรวจ เธอเห็นว่าอดัมร้องไห้ออกมา เพราะกลัวว่ามีใครจะมาทำอันตรายภรรยาของเขา อลิสเองเธอก็ร้องไห้ออกมาเหมือนกัน เพราะเธอไม่คิดว่าอดัมจะเป็นห่วงเธอมากขนาดนี้มาก่อน หลังออกจากสถานีตำรวจแล้ว อลิสก็ได้ตรงไปหาเดบราพี่สาวของอดัม เธอเล่าเรื่องทุกอย่างให้เดบราฟัง แล้วก็บอกให้เดบราไปที่บ้านของอดัมเพื่อไปหาหลักฐานมาให้กับทางตำรวจ เดบราเธอก็บอกว่าเธอก็สงสัยอดัมเหมือนกัน เกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับพวกนักปีนเขาที่ทุกคนตายกันหมด เหลือเพียงอดัมรอดมาได้เพียงคนเดียว เพราะจากหลักฐานที่เจอมันบอกว่าสมอที่เอาไว้ยึดมันถูกเปลี่ยนเป็นอันที่ชำรุด นั่นเลยทำให้พวกนักปีนเขาตกหน้าผาลงมาตายกันหมด แล้วอลิสก็ได้ขอร้องให้เดบราพาเธอไปตรงรูปปั้นที่อเดลได้ถ่ายรูปตอนเปลี่ยนชุด เพราะเธอคิดว่าศพของอเดลน่าจะถูกฝังอยู่แถวๆนั้น และระหว่างทางที่ขับรถไปที่รูปปั้นนั้น เดบบ้าก็ได้บอกว่าเธอเป็นคนส่งจดหมายไปให้อลิสเอง เพราะเธอไม่อยากให้อลิสต้องมากลายเป็นเหยื่อเหมือนแฟนคนก่อนๆของอดัม พอทุกคนบอกเลิกกับเขา อดัมจะฆ่าแฟนเก่าของเขาทุกคน เธออยากเตือนอลิส แต่อลิสก็ไม่ได้สนใจจดหมายพวกนั้นเลย ทางด้านอดัมนะครับพอเขาออกจากสถานีตำรวจมาแล้วเขาก็ได้ไปหาพี่สาวของเขาที่บ้านแต่เขาก็ไม่เจอใครเลยเขาเจอรูปถ่ายของอเดลที่ถ่ายอยู่หน้ารูปปั้นพอเขาหยิบรูปขึ้นมาดูเขาก็รู้ว่าอลิสต้องมาหาเดบราแน่นอนและทั้งสองคนก็น่าจะไปที่รูปปั้นด้วยกันอดัมก็เลยรีบตามไปหาทั้งสองคนทางด้านอลิสกับเดบราพวกเธอก็ได้ช่วยกันขุดดินแถวๆรูปปั้นจนไปเจอเข้ากับศพของอเดลเข้าจริงๆและศพนั้นก็มีสร้อยคอที่เหมือนกับที่เดบราให้อลิสไว้ด้วยเหมือนกันแล้วความจริงมันก็ได้ถูกเปิดเผยขึ้นนะครับเพราะเดบราได้พูดขึ้นมาว่าอเดลจะไม่ตายถ้าเธอแค่บอกว่าจะเลิกกับอดัมแล้วกลับไปหาสามีของเธอเธอเป็นคนฆ่าอเดลเองแล้วจากนั้นทั้งสองสาวก็ได้เข้าต่อสู้กันขณะที่สู้กันไปนั้นเดบราก็ได้บอกว่าเธอหลงรักอดัมน้องชายของเธอมาตลอดตั้งแต่เล็กๆแล้วพวกเขาได้มีอะไรกันมาโดยตลอดเหมือนกันอดัมจะต้องเป็นของเธอเพียงคนเดียวเธอจะขัดขวางผู้หญิงทุกคนที่เข้าใกล้อดัมถ้าผู้หญิงเหล่านั้นไม่จากไปเองเธอก็จะเป็นคนลงมือฆ่าพวกเธอทิ้งซะแต่ก่อนที่เธอจะฆ่าเธอจะส่งจดหมายไปให้ก่อนบอกให้พวกเธอทิ้งอดัมไปซะอย่าแต่งงานกับอดัมแต่พวกเธอส่วนใหญ่ไม่ค่อยทำตามที่จดหมายได้บอกเอาไว้และอลิสเธอก็จะเป็นเหยื่อคนล่าสุดของฉันฉันจะฆ่าเธอ แล้วในตอนนั้นเองอดัมก็มาถึงพอดีเขาได้เข้าไปแยกทั้งสองคนออกจากกันแล้วเข้าไปตบสั่งสอนเดบราพร้อมกับบอกว่าเมื่อไหร่พี่จะเลิกทำเรื่องบ้าๆแบบนี้ปล่อยผมให้ไปมีชีวิตเป็นของตัวเองเถอะผมรักอลิสขอให้พวกเราอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแล้วอดัมก็ได้หันหลังจะเดินไปหาอลิสนะครับแต่เดบราเธอก็ได้ลุกขึ้นแล้วก็จะเอาพลั่วมาตีอดัมตอนนั้นเองมันก็ได้มีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดมันเป็นเสียงปืนจากปืนยิงพลุที่อลิสได้วิ่งไปหยิบมาเธอยิงใส่เข้าไปที่ตัวของเดบราจนเธอเสียชีวิตลงไปแล้วอดัมก็บอกว่าเขารักอลิสมากแต่เขาเสียใจที่เธอไม่ไว้ใจเขาทั้งหมดที่เขาทำลงไปเพราะเขาหึงอลิสเท่านั้นเองไม่เคยคิดร้ายกับเธอเลยแต่อลิสเธอไม่สามารถทำใจกลับไปรักอดัมได้แล้วทั้งสองคนได้จากกันต่างคนต่างไปตามทางของตัวเองแม้ว่าจะมีบางครั้งที่บังเอิญมาเจอกันก็ตามแล้วหนังก็ได้จบลง สรุปนะครับอลิสกับอาดัมเนี่ยพวกเขาได้มาเจอกันโดยบังเอิญและด้วยไฟราคะของทั้งสองคนทำให้อลิสต้องไปขอเลิกกับสามีของตัวเองเพื่อมาแต่งงานกับอดัมชายหนุ่มที่เธอเพิ่งรู้จักเพียงไม่กี่วันแต่เมื่ออยู่กันไปอลิสก็เริ่มสงสัยในการหายไปของแฟนเก่าของอดัมซึ่งมันมีหลายอย่างที่อดัมทำมันคล้ายๆกันกับเธอด้วยเธอคิดว่าเธออาจจะถูกอดัมฆ่าด้วยก็ได้แต่สุดท้ายแล้วกลับกลายเป็นพี่สาวของอดัมนะครับที่เป็นคนฆ่าพวกสาวๆเหล่านั้นเพราะเธอนั้นหลงรักอดัมเหมือนกันเธออยากให้อดัมเป็นของเธอเพียงคนเดียวเธอก็เลยจัดการฆ่าบรรดาผู้หญิงของอดัมทุกคน แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็ช่วยกันคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 5.5 คะแนน แล้ววันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปในลักษณะแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน หรืออยากจะให้เล่าหนังเรื่องอะไรนะครับ ก็เขียนทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ